กรรมการสั่งปล่อยงัวครับกรรมการสั่งปล่อยงัว ลังสาดเป็นแดง นินเป็นดำนะครับ ต่อหัวต่อเขาครับต่อหัวต่อเขา ดำเกียร์ไป แดงเลี้ยวมาครับมาหัวตรงเลี้ยวเลี้ยวมาหัวตรง ประเภทเขาวงทั้งคู่นะครับ ดำจี้ไปดำจี้ไปดำโคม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  โคมมาดำโคมไป ดำในโคนินแซมแสงรุ่งเรืองนะครับหรือว่าไอ้มนต์ดำจากค่ายโคสอรุ่งเรืองภูทับเบิกเพชรบูรณ์นะครับ พบกับไฟแดงลังสาดเหลี่ยมพยัคฆ์ค่ายโคทุ่งแสงเดือนน้องพลอยน้องเพลงนครศรีธรรมราชนะครับเฮ้ยดำเกียร์หน้าไปดำจี้ไป แดงแดงแก้จะได้ดำโคมไว้ดำกดไว้แดงเข้าข้างแดงจุกแดงจุกแดงทอแดงทอแดงทอ แดงเข้ามาแดงเข้ามาแดงมาแดงเข้ามาแดงเข้ามารั่วรั่วรั่วแดงข้างแดงทอแดงทอ แดงทอ เอานะครับดำพิงไว้ดำพิงไว้ดำพิงไว้เอากลับมาหัวตรงครับกลับมาหัวตรงดำเกียร์ดำเกียร์ดำเกียร์หน้ามา แหลกยอดกันแล้วครับแหลกยอดกันแล้วดำเนี่ยเขามันจะงมๆมาหน้าหน่อยนะครับตัวดำตัวนี้นี่ แดงพิง พิงดันไป ไอ้ยาดำไปจะได้ดำแดงล็อกเข่าดันไปแดงจุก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 แดงคอ ดำเลี้ยวมา ดำเข้าข้าง ดำจุกไว้ ดำกดไว้ดำกดไว้ ดำกดไว้แดงโยกไป กลับมาหัวตรงครับแดง ถือเขาอยู่บนนะแดงถือเขาอยู่บนนะครับ ดำจี้ไปดำจี้ไปโอ้ยเขาถึงเนอถึงเนอถึงหลังหลังคอแล้วครับถึงหลังคอแล้วครับ แดงปลาไปแดงปลาไป ดำเกียร์ไปดำเกียร์ไป แดงดันมาดำดันมา ดำจี้ดำจี้ดำจี้โอ้ย มาเข้าเดี๋ยวไหนมาเข้าเดี๋ยว ไปเขาแดงถือเขาดันไป แดงกอดไอ้ดำเข้าข้างดำรอดำรอดำรอยกไปดำยกไปยกไปกลับมาหัวโตครับไอ้แดงยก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 แดงเข้าข้างแดงคมดำเลี้ยวมาแดงดำเข้าข้างแดงเลี้ยวไป กลับมาเคลียร์หน้ากันต่อครับมันแล้วครับ ผมราคาสี่ล้านเลยคนนี้สูงสี่ล้านนะครับคู่เอก แดงแดงเกียร์ไป แดงถือกำเขาดันไป ดำเต้นเต้นนะครับดำเต้นเต้นเต้น เต้นหาข้างก็เฮ้ยล็อกหลังเขาไว้ดำล็อกหลังเขาไว้ดำเกียร์ ดำเกียร์ กลับมาหัวตรงครับหัวตรง ตัวแดงนี่ทำเข่าปลาเดินนี้นะครับ มีทอข้างไม่ไปยอดกันทั้งคู่นะครับ เหลี่ยมตันๆกัน เหลี่ยมตันๆกันนะคนนี้นะ มันรุ่นมาติดตามครับ ไอ้แดงเอาแดงคือเขาอยู่บน แดงนี่เขาอยู่บน แดงปลามาแดงปลามา ดำดำมีปลายยอดส่วนไป มีทอมีแทงกันนะครับมีขึ้นห้อยมีคมคอ เฮ้ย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  ดำยกไป ดำจี้ไว้ดำคมดำคมดำคมขึ้นน้อยขึ้นน้อยดำขึ้นน้อยดำขึ้นน้อย เออโคไม่ไอเด็กเออนัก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  แดงจุกไว้แดงจุกไว้แดงดำทิ้งไว้ แดงจุกไว้แดงจุกไว้แดงจุกไว้ ทอก่อนได้ทอก่อน ตอนมาหาลั่วนะครับตอนมาหาลั่ว ตอนมาหาลั่วเอาแดงนั้นไปดำทิ้งไว้ดำทิ้งไว้แดงจุกมา แดงจุกไว้แดงจุกไว้ แดงอยู่ข้างนะไอ้ดำทิ้งไว้นะครับ ดำทิ้งไว้ดำทิ้งไว้ ดำทิ้งไว้แดงยกไป อย่าแก้เกมจะได้ครับตัวดำครับโดนต้อนนะโดนต้อนนะดำต้อนต้อนหาลั่วนะครับ กลับมาหัวโตละเลี้ยวดีนะครับเลี้ยวดีปาหัวพันตัวดีอยู่ครับ ดำดันไป ดำดันไป ดำคมไว้ดำกดไว้ดำกดไว้ดำกดไว้ ดำกดไว้แดงเวทมา แดงเกียร์ไปดำเกียร์ไป ดำจี้ไป ดำเข้าข้างดำจุกไว้ทอก่อได้ทอก่อได้โหดทอก่อดำทอไปดำทอไปดำจี้ไป แดงควานมาแดงเข้าข้างแดงล่อแดงล่อแดงล่อไอ้ดำก็ควานมากลับมาหัวตรงครับโอ้มันขนาดครับคุณนี่ หาไปเต้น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 หาข้างกันทั้งคู่นะครับเต้นเต้นไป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  เต้นเต้นวินวินนะครับหาข้างไปเรื่อยๆ แดงร้อนไปใกล้รั่วแล้วใกล้รั่วแล้วใกล้รั่วแล้ว ดำคมไว้ ดำเดือเขาอยู่บนนะครับดำดำเดือเขาอยู่บน ดำกดไว้ ดำกดไว้ แดงโยกไปแดงเข้าข้าง ดำเดือเขาอยู่บนเอ้ยปลาหัวปลาตัวดีนะครับตัวดำนี่ แดง พอมา ดำเกียร์ไปดำเกียร์ไป ดำเกียร์ กลับมาหัวตรงกลับมาหัวตรง เลี้ยวมัดกันนี้นะครับดำนิ่มไปแดงกระสวนมา ดำทิมแดงทิมนะครับคนละกำสองกำ ดำ กดไว้ดำคมไว้ ดำคมไว้ดำคมไว้ โอ้ ราคาเบียดกันนะครับราคาเบียดกัน ดำด้วยเขาอยู่บนนะครับ ดำกอดไว้ดำกอดไว้ แดงเข้ากลาง แดงจุกไป ไปเข่าแตกก็ตัวแดงนั่นไปเข่าข้างขวามันจะแตกนะครับ ดำนั้นมาดำนั้นมา ดำจี้ไว้ดำจี้ไว้ดำเคลียร์ไป แดงก็เคลียร์สดไป แดงคมไว้ แดงกดแดงกดแดงกด แดงกดแดงจุกแดงจุกแดงจุก ปลาหัวปลาตัวดีเนอร์ตัวดำเนอร์ เวลาแดงเข้าข้างมันยกหัวสูงนะครับ แต่เฮอทอมันบอกหัวข้างนะครับงัว งัวดีงัวเก่งเจอกันนะครับ นครเจอกับเพชรบูรณ์นะครับตัวนี้ ชิงสี่ล้านนะครับตัวนี้สี่ล้าน ราชนเอาไปหกนาทีแล้วเข้าเจ็ดนาทีละ เหมือนไปเข่าแตกนะครับ ไปเข่าข้างขวาของตัวแดงนะครับ สนใจเขาต่อตักมาหาได้เนอร์ ต่อมาได้หลายกูนี่บะมีแตกบะมีฮักนะครับ ของช่างรถ ช่างรถฝากมาขายครับจากอุดรเทวะไทยอุดรเทวะบารมีลำพูนนะครับคนฝากมาคนฝากมา หัวตรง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  แดงจี้ไปแดงดันไป ดำดิดมาหัวตรงครับ ไอ้ดำดำงัดมาหัวตรง ดำจี้ไป เหมือนไปเขาจะถึงก้อนนะครับตัวดำนี่ เหมือนจะมันเขามันก็งมมาหน้าหน่อย ตัวดำนะ ตัวแดงนี่เขาวงวง ตั้งตั้งวงวงนะครับ ตัวดำนี่ตัวเขาวงแล้วก็งมงมไปหน้าหน่อย แดงจุกไปดำกดไป เอาเป็นไง แดงจีไป แดงดำทิ่มไป ดำกดไว้ดำกดไว้ ดำกดดำกดดำกดไว้กดไว้นักเนอร์นักเนอร์แดง ดำกดไว้นะครับดำกดไว้ กดไว้นะครับดำกดไว้ เขาต่อขายดีนะครับตรงนี้ จะเอาไปแต่งเองหรือว่าพร้อมใช้งานพร้อมกาวก็มีนะครับ เฮ้ย แดงถือเขาอยู่บน ดำเกียร์ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แดงจี้ไปดำยกมาดำยกมา
ผมเขียวแล้ว เอา
กำหัวกำเผากันอยู่กลางสนามครับดำจี้มาดำจี้มา ดำยกไป เอาได้ ดำยกไป อืมแตกแตกครับไปเขาแตก แดงดันไป แดงดันไป ดำจี้ไว้ดำจี้ไว้ดำจี้ไว้ ดำโคมไว้ เหมือนถึงก่อนนะครับตัวเขาเขาตัวดำไม่ถึงก่อน โอ้แตกแต่ดูตัวแดง ดำยกไป ดำยกดำเคลียร์ ดำเคลียร์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอแดงมันจะยุดยุดนะตัวแดงยุดยุดดำนั่นไปดำนั่นไปดำจี้ไปดำจี้ไปดำจี้ไปแดงถอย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 ดำจี้ไป ดำคมไว้ดำคนไว้ เอา มาไหนแดงมาไหนเหมือนจะมียุดยุดนะครับ ดำนั่นไปดำนั่นไปดำจี้ไปดำภูมิไป แดง ถอยแดงถอยแดงถอย เอาละเฮ้ยแดงยุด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 ดำจี้ไป ดำโคมไว้ดำโคมไว้ยอมก่อแดงยอมก่อ ยังมีมาหน้าอยู่นะแดงจุบไว้ ยังมีมาหน้าดำนั่นไป เฮ้ยแดงหน่อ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 ยดำจี้ไปดำจี้ไป ดำจี้ไปแดงถอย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 ยอมแล้ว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 ดำเคลียร์ไป ดำเคลียร์ไปแดงถอยถอยเงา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 แดงถอยเงาแล้ว ดำจุ้ไว้ น่าจะยอมเราน่าจะยอมแล้ว น่าจะยอม เฮ้ยเฮ้ย ดำจี้ไป ไอ้ดำต้องเปลี่ยนเกมคนได้นะครับ ได้ไปแล้ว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 ว่าแล้วนะดำต้องมาดำต้องมา ดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียว เข่าถึงก่อนนะครับเข่าถึงก่อนโอ้หน้าไหลพึ่งยึงนะครับตัวแดงนี่ ฝ่ายเข่าคาดตัวนะ เข้าก่อเข้าก่อ เออยอมแล้ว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  ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว เข่าถึงก่อนนะครับเข่ามันยังงมๆไปหน้าหน่อยตัวดำนี่นะ เวลาจี้ไปนี่ ตัวเข่าตัวแดงมาถึงนะครับ สิบเอ็ดนาทีนะสิบเอ็ดนาที ดีครับดีดี อ้าว ดำชนะเลยดำชนะเลย ยินดีกับฝ่ายชนะเป็นกำลังใจให้ฝ่ายแพ้ด้วยครับ น้ำเงินมาสามกูแล้วเนอะน้ำเงินเนอะ